เราก็ชอบตกปลาซะด้วย ใช่ ทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลยทีเนี้ย ใช่ บางทีแบบไปเจอหมายสวยๆ อะไรเงี้ย แล้วก็เผลอใจไปตกด้วย มีคนเขาถามเรา เราก็ตอบว่าไม่ เราไม่แห้วอยู่แล้ว เขาทำให้เรารู้สึกว่าเราจะหมานเกินไปแล้วนะ เราควรเบามือลงหน่อย